เออ ผมร่วง ผมบาง ศีรษะล้าน รู้สึกว่าจะหมดความมั่นใจดูไม่หล่อครับ
ผมบางค่ะ ผมร่วงอะค่ะ ก็ขาดความมั่นใจค่ะ ก็กลัวหัวล้านค่ะ
ปัญหาที่กลัวที่สุดก็คงจะเป็นโรคหนังศีรษะล้านนะครับ
ผมร่วงครับ เพราะว่าเคยไว้ผมยาวแล้วผมร่วงเลยต้องตัดผมสั้นเลย
ก็ปัญหาที่เจอส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพื่อผมแห้งนะฮะเพราะทำสีผมบ่อยมาก
ค่ะก็เป็นปัญหาผมบางค่ะ ผมบางก็คือว่าเวลาถ้าสมมติว่าทำทรงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ค่อยมั่นใจค่ะเพราะว่าเวลาทำทรงอะไรมันก็จะเห็นว่าผมเราบางแล้วออกมาไม่สวยอะค่ะ
คุณผู้ชมคะปัญหาส่วนใหญ่ในปัจจุบันนี้นะคะที่เป็นปัญหาใหญ่เลยของคุณผู้ชายหลายๆคนก็คือปัญหาศีรษะล้านบ้างผมร่วงบ้างอันนี้นะคะเป็นปัญหาที่ คุณผู้ชมสามารถแก้ได้ง่ายๆค่ะแต่ก็ใช่ว่าคุณผู้หญิงหลายๆท่านนะคะจะไม่มีปัญหาเหล่านี้เพราะว่าปัญหาเหล่านี้นะคะสามารถเกิดได้กับทุกเพศทุกวัยจริงๆและยิ่งบุคคลที่มีอายุมากขึ้นเนี่ยนะคะจะทำให้ ผมหลุดร่วงง่ายวันนี้นะคะปัญหาเหล่านี้จะแก้ได้ง่ายมากค่ะเพียงแค่คุณพบกับบุคคลคนนี้นะคะคุณพรพันธ์พรหมวังผู้บริหารผลิตภัณฑ์แคทเธอรีนค่ะสวัสดีค่ะพี่ตุ๊ก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สาเหตุนะคะพี่ตุ๊กรถอยากรู้มากเลยว่าสาเหตุในทุกวันนี้ที่ทำให้คนเราเนี่ยผมร่วง
ค่ะ ค่ะ
หลุดง่าย
ค่ะ
หัวล้านเกิดจากอะไรบ้างคะพี่
เกิดจากอะไรค่ะ จริงๆปัญหาผมร่วงเนี่ยนะคะ ก็เกิดมาจากหลายสาเหตุ
ค่ะ
ซึ่งอันดับแรกเลยนะคะ เกิดจากกรรมพันธุ์
อือฮึ
สาเหตุนี้ก็มาจากการที่มีฮอร์โมนเพศชายมากกว่าปกติ
อืม
หรือเทสโทสเตอโรนเนี่ยนะคะซึ่งมีมาก
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยเพราะว่าเอนไซม์ ห้า อัลฟารีดักเตสเนี่ยจะไปทำปฏิกิริยากับฮอร์โมนเพศชายนะคะ
อืม
ก็ เอนไซม์ตัวนี้จะพบมากในต่อมลูกหมาก ในพวกผิวหนังที่หนังศีรษะหรือที่รากผมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนเนี่ยจะถูกผลิตจากต่อมอัณฑะ ต่อมหมวกไตนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะเข้าสู่กระแสเลือด ไหลเวียนไปสู่ส่วนต่างๆของร่างกาย
ค่ะ
เมื่อฮอร์โมนนี้มาเจอกับเอนไซม์ ห้า อัลฟารีดักเตสนะคะ จะเกิดสารไดไฮโดรเทสโทสเตอโรน หรือที่เราเรียกว่า
อืม
ดี เอส ที นะคะ เอ้ยเจ้าตัว ดี เอส ที นี่แหละที่มันจะไป จับกันกับเซลล์สร้างผมแล้วก็ออกฤทธิ์นะคะ
อืม
ยับยั้งกระบวนการสร้างเส้นผม
ค่ะ
ทำให้เส้นผมที่เกิดขึ้นมาใหม่เนี่ยอ่อนแอ
อืม
แล้วก็เส้นหรือไม่ก็เส้นผมฝ่อนะคะ แล้วก็หลุดร่วงลงจนในที่สุดก็จะเกิดภาวะผมบางหรือหัวล้านใช่
อืม เหมือนคนที่เป็นรากผมไม่แข็งแรงอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ อันที่สองนะคะ ก็เกิดจากการที่เส้นผมของเราเนี่ยใช้ได้รับสารเคมีมากเกินไปก็คือ
อืม
บางคนไปทำสีผมกัด
กัดผมโกรกผม
กัดผมดกอ่าใช่ค่ะ ดัดผม
อืม
ซึ่งก็จะทำให้รากผมอ่อนแอ
ค่ะ
สุดท้ายผมก็ค่อยๆร่วงแล้วก็ หลุดหายไปผมบางนะคะ
ค่ะ
อันที่สามก็เกิดจากการที่เรารับประทานอาหารไม่เพียงพอ ไม่ครบถ้วนขาดขาดสารอาหารที่จะไปบำรุงเส้นผมนะคะ
ไม่ครบห้าหมู่ อ๋อ ค่ะ
ก็บางคนเนี่ย ไม่เพียงพอนานๆเข้าเนี่ยบางค่อยๆร่วง
ค่อยๆร่วงใช่ไหมคะ
โดยเฉพาะเวลาที่เราอาบน้ำจะเห็นว่าหลุดเป็นกระจุกใช่ค่ะ
อ่าใช่ใช่ค่ะใช่
แล้วก็เกิดจากพวกมลภาวะสิ่งแวดล้อมนะคะ พวกควันพิษต่างๆ
อืม
จากท่อไอเสียรถยนต์ซึ่งทำปฏิกิริยากับพวกน้ำฝนซึ่งมีลักษณะเป็นกรดเนี่ย
อ่าใช่ค่ะ
ก็ทำให้ผมเราร่วงและบางลง
ค่ะ
หรือเกิดจากโรคบางชนิดค่ะ พวกไทฟอยด์พวกมะเร็งนะคะ
อืม
ซึ่งพวกนี้เขาฉายรังสี
อันนี้เราทราบกันอยู่แล้วใช่ค่ะ
ก็มีผลกับเส้นผมนะคะ ผู้ป่วยที่รักษาด้วยวิธีการฉายรังสีนี่สังเกตว่าใช้ท้ายแล้วผมเขาก็จะไม่เหลือเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญในวัยหนุ่มสาวคนวัยทำงานนะคะก็จะมีความเครียด
ค่ะ
ซึ่งความเครียดนี่จะทำให้ระบบการไหลเวียนของโลหิต ผิดปกติ
อือฮึ
นะคะทำให้เลือดไปเลี้ยงรากผมไม่เพียงพอ ก็ทำให้ผมร่วงได้นะคะ
ค่ะ
การที่จะแก้เนี่ยต้องดูที่สาเหตุ นั่นคือประเด็นหลัก
อือฮึ
ใครที่มาจากกรรมพันธุ์ใครไม่ใช่มาจากสารเคมีก็ต้อง
ค่ะ
ลดสารเคมีให้น้อยลงนะคะ
อ
แล้วก็
ื ม
ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพเข้ามาช่วยเสริม หรือก็เร่งให้ผมยาวขึ้นมาทดแทนผมที่ขาดหลุดร่วงไปได้เร็วขึ้น
อ่าคุณสมบัติเด่นอะไรอีกไหมคะที่ทำให้เราต้องเลือกผลิตภัณฑ์ของแคทเธอรีน
ค่ะ ที่เราเลือกใช้ผลิตภัณฑ์แคทเธอรีนคือผ่านการคัดสรรแล้วก็เลือกผลิตภัณฑ์ที่มาจากธรรมชาติจริงๆ
ค่ะ
สารสกัดที่ได้เนี่ยก็จะทำให้ เร่งผมใหม่ได้เร็วขึ้น รากผมแข็งแรงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ แทนที่จะรอช่วงผม เกิดขึ้นตามตามสภาพ แต่จะผลิตภัณฑ์ของเรามันจะเป็นสูตรเข้มข้นที่ช่วยทำให้เส้นผมเนี่ยแข็งแรงเร็วขึ้นนะคะแล้วก็เส้นผมที่เกิดขึ้นมาใหม่เนี่ยจะมีเหมือนกับตะขอยึดติดกับ
ค่ะ ค่ะ
กับเซลล์
อืม
ทำให้ หลุดได้ยากขึ้น
ค่ะพี่ตุ๊กรถอยากให้พี่ตุ๊กย้ำอีกสักทีหนึ่งค่ะถึงจุดเด่นของผลิตภัณฑ์จากแคทเธอรีนค่ะว่ามีอะไรบ้าง
ค่ะ จุดเด่นของผลิตภัณฑ์ Extra Anti Hair Loss ของแคทเธอรีนเนี่ยนะคะ ก็คือว่ามีจุดเด่นสำคัญสำคัญเลยสามส่วนเลยนะคะ
ค่ะ
ส่วนแรกเนี่ยมันครอบคลุมตอบโจทย์ทุกปัญหาของผมร่วงได้นะคะ
ค่ะ
ทั้งในเรื่องของกรรมพันธุ์ที่มีสาเหตุสำคัญที่ทำให้เราผมร่วงเลยนะคะเพราะว่าเราเลือกสารสกัดจากใบมะกอก
ค่ะ
และสารสกัดจากดอกสน ที่ช่วยยับยั้งสาร ห้า อัลฟารีดักเตสเนี่ยนะคะที่จะไปทำปฏิกิริยากับฮอร์โมนเพศชายนะคะ
ค่ะ
ซึ่งจะทำให้เกิด ดี เอช ที ซึ่งเจ้าตัวนี้แหละที่จะ
ค่ะ
เป็นตัวยับยั้งการสร้างเส้นเซลล์เส้นผมนะคะ เพราะว่า มันจะไปทำให้รากผมฝ่อ แล้วก็สุดท้ายก็หลุดร่วงและก็ผมบางลงนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ทีนี้ส่วนประกอบของเราเนี่ยที่สำคัญอีกอันหนึ่งคือเราไม่ได้ใส่สารไมนอกซิดิล
อ
เพราะว่าไมนอกซิดิลเนี่ยถ้าสะสมในร่างกายมากๆเนี่ยจะทำให้ประสิทธิภาพทางเพศของเพศ
ืม ซึ่งเจ้าสารตัวนี้มันจะอยู่ในแชมพูทั่วๆไปใช่ไหมคะ
ชายลดลง ส่วนใหญ่บางยี่ห้อจะมีก็จะมีนะคะ
ส่วนใหญ่ ค่ะ
จุดเด่นของเราข้อที่สองก็คือว่าเราช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตนะคะเคยได้ยินไหมล่ะคะว่า
อื ม
บางคนบอกทานโสมแล้วเราจะรู้สึกว่าร้อนเพราะว่ามันกระตุ้น
อืมแบบเลือดสูบฉีด
ใช่ใช่ค่ะก็คือในผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมีส่วนผสมของโสมนะคะสารสกัดจากโสมนี่นะคะได้รับการยอมรับจากทั่วโลกเลยในเรื่องของประสิทธิภาพในการกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นคุณสมบัติของโสมเนี่ยก็ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตเมื่อไหลเวียนดีขึ้นก็จะนำพาสารอาหารต่างๆเนี่ยเข้าไป สู่ร่างกายได้ดีขึ้นนะคะแล้วก็ที่สำคัญข้อที่สามผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยช่วยฟื้นฟูแล้วก็สร้างเซลล์รากผมนะคะให้กลับมาแข็งแรงนะคะช่วยเพิ่มความหนาของเส้นผมบนหนังศีรษะแล้วก็สารอาหารต่างๆรวมทั้งแร่ธาตุนะคะเช่นวิตามิน
ค่ะ ค่ะ อืม
เอส หรือกรดอะมิโนเนี่ยหรือซิลิคอนเนี่ยเป็นจำเป็นต่อเส้นผมมาก
อืม ค่ะ
ทำให้รากผมแข็งแรงนะคะมันมีตัวสร้างเกราะยึดเหนี่ยวเส้นผมไม่ให้หลุดร่วงง่ายนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เวลาที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราแล้วคิดว่า หนึ่งถึงสาม เดือนแรกเนี่ยเห็นผล
เห็นผลเลยทันที
เห็นผลค่ะหลังจากที่ใช้แล้วเนี่ยผมจะหยุดร่วงสังเกตได้ภายในสองสัปดาห์
โอ้โห
นะคะ ผมยาวและเร็วขึ้นภายใน สามถึงสี่ สัปดาห์นะคะแล้วก็ผมเริ่มงอกขึ้นมาใหม่
ค่ะ
ค่ะภายใน หนึ่งถึงสาม เดือน
โอ้โห
ขึ้นอยู่กับลักษณะวงจรชีวิตของคนของของเส้นผมด้วยนะคะแล้วก็ผมเนี่ยจะแข็งแรงขึ้นสังเกตได้เลยภายในหนึ่งเดือนผมขึ้นเป็นตอ
อือหือ เร็วมากนะคะพูดถึง
ดำดำใช่ใช่แล้วก็ผมจะดูหนาดกดำภายใน หนึ่งถึงสาม เดือนนี่คือจากที่เราได้ทดลองนะคะ
โอ้โห คุณผู้ชมคะผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ พูดถึงว่าอะไรที่มันตอบโจทย์ครอบคลุมแบบเนี้ยมันหายากนะคะคุณผู้ชมยังไงนะคะรายการของเราก็ต้องมีสิทธิพิเศษดีๆยังไงอย่าลืมติดติดตามท้ายรายการนะคะวันนี้นะคะพี่ตุ๊กรถอยากให้พี่ตุ๊กฝากถึงใครก็แล้วแต่ที่มีสุขภาพผมไม่ดีสุขภาพผมแย่ยังไงพี่ตุ๊กฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึงค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ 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 ค่ะช่วงนี้ก็อยากจะฝากให้กับท่านที่มีผมอยู่แล้วนะคะ <laughs> ก็รักษาเส้นผมด้วยการหลีกเลี่ยง สารเคมีที่จะไปทำลายเส้นผมนะคะไม่ว่าคุณจะโกรกดัดหรือย้อมก็อย่าบ่อยจนเกินไปควรปล่อยโอกาสให้เส้นผมได้มีโอกาสหายใจนะคะแล้วก็รับประทานอาหารที่ถูกสุขลักษณะสามารถนำไป
ต่างๆ ค่ะ ค่ะ
หล่อเลี้ยงถึงเส้นผมนะคะ
อืม
มีโอกาสก็ใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงเส้นผมหรือให้อาหารผม
ค่ะ
ที่ ไม่มีสารสารเคมีใช่ไม่ให้สะสมแล้วก็หลีกเลี่ยงพวกมลพิษต่างๆที่อาจจะเป็นทำให้ผมร่วงใช่
สารเคมี ค่ะ ค่ะ อันนี้อาจจะหลบเลี่ยงยากหน่อย
ในวัยของคนทำงานนะคะวัยหนุ่มสาวอย่างเราก็พักผ่อนให้เพียงพออย่าเครียดมากเกินไปเพราะว่าถ้าเครียดมาก
ค่ะ
เลือดใช่ผมร่วงแล้วก็สุดท้ายจะหัวล้านไม่ไม่ไม่มีเสน่ห์กันเพราะว่าการมีผมใช่ช่วยเสริมบุคลิกลักษณะของเราให้ดูดีตลอดได้
ผมร่วง <laughs> ค่ะ เนอะเสียบุคลิก ค่ะ โอ้โหวันนี้นะคะข้อมูลครบถ้วนจริงๆค่ะคุณผู้ชมแล้ววันนี้นะคะเราต้องขอขอบคุณพี่ตุ๊กมากๆเลยค่ะที่สละเวลามานั่งคุยกับเรานะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
สนับสนุนโดย Extra Anti Hair Loss Shampoo และเซรั่ม สนใจสอบถามรายละเอียดโทร ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ เก้า สี่ สาม ศูนย์ ห้า เจ็ด หรือสายด่วนฮอตไลน์ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ศูนย์ ห้า ห้า เจ็ด หก และ ดับเบิลยู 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 ดอท แคทเธอรีนไทย ดอท คอม